ทุกวันอาทิตย์ ครอบครัวอามิชจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำอาหาร แล้วพวกเขาก็จะได้เพลิดเพลินไปกับ หก วันถัดมา อย่างไร้ความกังวล โดยไม่ต้องคิดเรื่องมื้ออาหารอีกต่อไป ไม่มีการยืนงงอยู่หน้าตู้เย็นในยามค่ำว่าควรกินอะไร ไม่มีการวิ่งไปซื้อของที่ร้านในนาทีสุดท้าย ไม่มีของเหลือที่ถูกลืมไว้ ด้านหลังตู้เย็น ในขณะที่ครอบครัวทั่วไปต้องตัดสินใจเรื่องอาหารถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ชาวอามิชต้องตัดสินใจเพียงครั้งเดียว มันสะดวกสบายมากจนคุณอาจสงสัยว่าทำไมคุณถึงไม่เริ่มทำแบบนี้ให้เร็วกว่านี้ ถ้าคุณก้าวเข้าไปในครัวของอามิชในเย็นวันอังคาร คุณจะได้เห็นภาพที่น่าทึ่ง ไม่มีใครค้นหาส่วนผสมในตู้กับข้าว ทะเลาะกัน ว่าจะกินอะไร หรือยืนมออยู่หน้าตู้เย็นที่ว่างเปล่าครอบครัวสมัยใหม่ ส่วนใหญ่ติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ สมองของคุณรู้สึกเหมือนถูกเผาไหม้หลังจากวันที่เต็มไปด้วยการเลือก ชาวอามิชมีการเตรียมอาหารที่เรียบง่าย ประหยัดเวลา และปลดปล่อยทำให้พ้นจากความเครียดในแต่ละวันได้ เม่น พลังของการตัดสินใจเพียงสัปดาห์ละครั้ง ทุกวันครอบครัวชาวอเมริกันต้องเผชิญกับคำถามที่น่าหมดแรงว่า มื้อเย็นจะกินอะไรดี งานวิจัยเผยว่าเราต้องตัดสินใจราวสามพันห้าพันครั้งต่อวัน และการเลือกที่เกี่ยวกับอาหารก็สร้างภาระทางจิตใจอย่างมาก อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นของว่าง เครื่องดื่ม ว่าจะซื้อทำหรือสร้างอะไร พอถึงวันพฤหัสบดี หลายคนก็เหนื่อยล้าจนยอมกินอะไรก็ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการต้องคิด อีกชาวอามิชแก้ปัญหานี้มานานแล้ว ด้วยวิธีง่ายๆ คือ ตัดสินใจเรื่องอาหารทั้งหมดเพียงสัปดาห์ละครั้ง ขณะที่ครอบครัวทั่วไปต้องตัดสินใจเรื่องมื้ออาหารถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อสัปดาห์ วันละสามมื้อเป็นเวลา เจ็ด วัน ชาวอามิชวางแผนทุกอย่างในเย็นวันเสาร์เสร็จสิ้น ไม่มีความเครียดในแต่ละวันอีกต่อไป เคล็ดลับของการเตรียมอาหารที่ไร้ความเครียด ไม่ได้อยู่ในแอปแพงๆ แต่คือการตัดสินใจก่อนที่ความหิวและความหงุดหงิดจะมาถึงผู้หญิงอามิช จะทุ่มเทเวลาเพียงวันเดียวเต็มๆประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ในวันอาทิตย์ เพื่อทำอาหารทั้งหมดสำหรับสัปดาห์ถัดไป หลังจากนั้นพวกเธอแทบไม่ต้องทำอาหารอีกเลยตลอด หก วัน ต่อมาเมื่อเทียบกับกับครอบครัวทั่วไป ที่ใช้เวลาอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง ในการเตรียมทำอาหาร และล้างเก็บวิธีของอามิชช่วยประหยัดเวลา ได้มาก ทำให้มีชั่วโมงว่างไว้สำหรับการพักผ่อนหรือเล่นกับลูก มอบการคลายเหนื่อยจากความวุ่นวายของชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง สอง การช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาดทางเลือก ที่ประหยัดงบแผนนี้ สนับสนุนให้ซื้อผักน้อยชนิดลง เพียง ห้า ชนิดแทนที่จะเป็น สิบห้า ชนิด ที่สามารถใช้ได้หลากหลายเมนู การซื้อไก่ทั้งตัวแทนการซื้อชิ้นที่ตัดไว้แล้ว ช่วยประหยัดได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของบิลไก่ มีราคา แปด ดอลลาร์ปอนด์ ในขณะที่ไก่ทั้งตัวราคาเพียง สอง ดอลลาร์ปอนด์ ไก่หนึ่งตัวสามารถกลายเป็นหลายมื้อได้ ไก่อบสำหรับมื้อเย็นสลัดไก่สำหรับแซนด์วิช ซุปจากโครงไก่และน้ำซุปสำหรับหุงข้าวหรือทำเกรวี่ เมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อชิ้นที่ตัดไว้แล้ว คุณจะประหยัดเงินและใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของไก่ได้เต็มที่ มันสะดวกประหยัดและเรียบง่าย การซื้อของในปริมาณมาก สามารถเปลี่ยนแปลงงบช้อปปิ้งของคุณได้ ถุงแป้งข้าวหรือข้าวโอ๊ตขนาด ยี่สิบห้า ปอนด์ มีราคาต่อปอนด์ถูกกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับแพ็คเล็กๆ อย่างไรก็ตาม การเก็บรักษาอย่างเหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันความชื้นการเน่าเสียหรือศัตรูพืชครัวเรือน อามิใช้ภาชนะโลหะที่ปิดสนิท เพื่อเก็บวัตถุดิบให้แห้งและปลอดภัยจากแมลงทำให้สดใหม่ได้นานหลายเดือน ผักที่เก็บได้นานเป็นหัวใจหลักของการทำอาหารแบบอามิช เพราะมันอยู่ได้ทั้งสัปดาห์โดยไม่เสียง่าย มันฝรั่งแครอทหัวหอมและกะหล่ำปลีที่เก็บในที่เย็นและมืดจะสดได้นานหลายวัน เมื่อเทียบกับผักใบเขียวที่เหี่ยวในสามวัน หรือมะเขือเทศที่นิ่มเร็ว ผักที่แข็งแรงเร็วนี้จึงคุ้มค่ากว่าถุงมันฝรั่งห้าปอนด์มีราคาเท่ากับพริกหยวกสองลูก แต่ทำได้หลายมื้อ และให้คุณค่าทางโภชนาการมากกว่าแครอทยังคงกรอบและหัวหอมช่วย เพิ่มรสชาติให้อาหารในราคาที่ถูกกว่าวัตถุดิบพิเศษอื่นนี้ เรียบง่ายประหยัดงบและพร้อมใช้ในครัวเสมอ โปรตีนอเนกประสงค์ทำให้การวางแผนมื้ออาหารง่ายและถูกลงเนื้อวัวบด สามารถนำไปทำมีตับอ่อนทาโกซุปหรือซอสพาสต้าได้ เนื้อย่างชิ้นใหญ่สามารถกลายเป็นแคโซในคืนนี้ สตูเนื้อในวันพรุ่งนี้และแซนด์วิชสำหรับมื้อกลางวันไก่ทั้งตัวยังสามารถดัดแปลงเป็นอาหารที่หลากหลาย การเลือกโปรตีนที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำช่วยทำให้ลิสต์วัตถุดิบสั้นลง และลดค่าใช้จ่ายเนื้อหมูส่วนหัวไหล่ มีราคาครึ่งหนึ่งต่อปอนด์เมื่อเทียบกับซี่โครง และให้มื้ออาหารมากกว่า เมื่อใช้ให้เป็นประโยชน์ ถั่วแห้งและถั่วเลนทิลมีราคาถูกกว่าซีฟู้ดหรือสเต็กเกรดพรีเมียม แต่สามารถสร้างมื้ออาหารที่อิ่มท้อง และมีคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างดี ปฏิบัติได้จริง ประหยัดและง่ายต่อการเตรียมใช่การทำอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เวลาให้คุ้มค่า เมื่อคุณได้ตุนวัตถุดิบไว้แล้ว ความท้าทายต่อไปคือ การแปรรูปมันให้กลายเป็นมื้ออาหารสำหรับทั้งสัปดาห์ ทั้งหมดภายในวันเดียว ถั่วแห้งที่ต้องใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการต้มจากดิบ ควรถูกใส่หม้อเป็นอย่างแรกในตอนเช้า วันทำอาหารของชาวอามิช จะมีตารางเวลาที่เข้มงวด โดยเริ่มจากเมนูที่ใช้เวลานานที่สุดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เนื้อย่างชิ้นใหญ่ต้องใช้เวลาในเตาอบซ้ำถึง สี่ ชั่วโมง ข้าวกล้องหรือข้าวบาเลยต้องใช้เวลากว่าชั่วโมง เพื่อให้นิ่มน้ำซุปกระดูก ใช้เวลาแปดถึงสิบสองชั่วโมง เพื่อดึงสารอาหารและรสชาติออกมาให้ครบการให้ความสำคัญกับเมนูที่ใช้เวลานานที่สุด ก่อนทำให้ทุกอย่างลงตัว ภายในเวลา สิบโมงเช้า ถั่วก็เกือบเสร็จ เนื้อย่างอยู่ในเตาอบและกลิ่น หอมของน้ำซุปกระดูกที่กำลังเดือดก็อบอวลไปทั่วบ้าน แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างพร้อมกันแล้ว เสี่ยงกับความวุ่นวาย ชาวอามิชจะจัดลำดับเวลาให้ต่อเนื่อง เพื่อความมีประสิทธิภาพ มันเรียบง่ายประหยัดพลังงานและสะดวกสบายในวันทำอาหารของอามิช แหล่งความร้อนทุกอย่างในครัวจะถูกใช้อย่างเต็มที่ เตาอบอาจอาหารสองหรือสามเมนูในชั้นต่างๆ ขณะที่เตาทั้งสี่หัวก็มีหม้อและกระทะกำลังทำงานหม้อหุงข้าวรับหน้าที่ทำอาหาร ที่ต้องใช้เวลาเคี่ยวบางครอบครัวยังใช้เตากลางแจ้งหรือกองไฟเพื่อไขความสามารถในการทำอาหาร การเตรียมมื้ออาหาร ยี่สิบเอ็ด มื้อภายในวันเดียวจำเป็นต้องใช้ทุกทรัพยากรอย่างสูงสุด นี่คือความมีประสิทธิภาพใช้พื้นที่ในครัวได้คุ้มค่าและประหยัดเวลาวัตถุดิบพื้นฐานคือเอาตัวหลักสำหรับหลายมื้อในสัปดาห์ แทนที่จะหุงข้าวสามครั้งสำหรับมื้อเย็นสามมื้อ ชาวอามิชหุงครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แล้วใช้เป็นฐานสำหรับหลายเมนู ถั่วเลนทิลควินัว และธัญพืชอื่นๆก็เช่นกันทำครั้งเดียวใช้ได้ซ้ำหลายครั้ง วิธีนี้ช่วยประหยัดเวลาและพลังงาน พร้อมให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ หม้อถั่วหนึ่งใบ สามารถกลายเป็นพริกซุปหรือเครื่ององเคียงได้เนื้อวัวบดกองใหญ่ สามารถแบ่งเป็นส่วนผลสำหรับทำเทาซอสพาสต้าหรือซุปผักอบปริมาณมาก สามารถกลายเป็นเครื่องเคียงหรือวัตถุดิบหลักของมื้อถัดไปได้ การเตรียมวัตถุดิบพื้นฐานสำหรับการใช้งานหลายครั้ง ทำให้การทำอาหารมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นำซุปกระดูกช่วยยกระดับเมนู ยกระดับเรียบง่ายให้กลายเป็นอาหารพิเศษ เริ่มต้มน้ำซุปไปตอนเช้า แล้วปล่อยให้เดือดไปทั้งวัน ขณะที่คุณทำงานอื่นกระดูกไก่กระดูกวัวหรือกระดูกแฮมที่เหลือ สามารถสร้างน้ำซุปสีทองที่เต็มไปด้วยรสชาติและสารอาหาร สำหรับนับไม่ถ้วน เมนูน้ำซุปที่ดีต้องใช้เวลาไม่ใช่การเฝ้าตลอดเวลา สำหรับชาวอามิชวันทำอาหาร คือเหตุการณ์ที่ถูกวางแผนอย่างประณีต ที่ซึ่งหม้อกระทะและแหล่งความร้อนแต่ละอย่างมีหน้าที่ขอ มันไม่มีอะไรถูกทิ้ง และไม่มีอะไรถูกเร่งรีบความลับอยู่ที่การทำอาหารอย่างฉลาด ขณะที่เตาอบย่างเนื้อก็ใส่ผักเข้าไปย่างพร้อมกันได้ เมื่อหั่นหอมใหญ่สำหรับสูตรหนึ่งก็หั่นเผื่อไว้สำหรับอีกสามสูตรด้วย อุปกรณ์ที่จัดระเบียบอย่างดี และพื้นที่ทำงานที่จัดวางอย่างมีระบบเป็นไปได้อย่างยิ่ง ที่จะทำสิ่งที่ปกติจะใช้เวลาทั้งสัปดาห์ เสร็จภายในวันเดียวมันสะดวกประหยัดพลังงานและเรียบง่ายอย่างน่าประหลาดใจ สี่ การจัดการครัว รากฐานแห่งความสำเร็จ การจะทำอาหารสำหรับทั้งสัปดาห์ให้เสร็จภายในวันเดียว คุณต้องมีครัวที่จัดระเบียบอย่างดี เคาน์เตอร์ที่สะอาดและโล่ง คือสัญญาณว่าการทำงานจริงกำลังจะเริ่มขึ้น ครัวของชาวอามิชทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ น่าประทับใจ อุปกรณ์ที่จำเป็นทุกชิ้นจะถูกเตรียมไว้ก่อนเริ่มปรุง ไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวก แต่เป็นสิ่งจำเป็นจริงๆ เพราะเมื่อคุณต้องทำอาหาร หก เมนูพร้อมกัน การหยุดเพื่อหาที่เปิดกระป๋องหรือหม้อขนาดพอดี อาจทำให้ทุกอย่างล้มเหลวได้ เตรียมหม้อกระทะหม้อหุงช้า และถาดอบทั้งหมด และถาดอบทั้งหมด ให้อยู่พร้อมบนเคาน์เตอร์เหมือนกองทัพคาบที่เตรียมออกรบการเตรียมพร้อมหมายความว่าคุณจะไม่ต้องทิ้งซอสที่กำลังเดือดไว้ เพื่อขุดหาของในตู้มัน ช่วยประหยัดเวลาทำให้คุณโฟกัสและรับประกันว่าทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น ครัวอามิชถูกแบ่งออกเป็นสามโซนที่ชัดเจน ระบบนี้มีประสิทธิภาพมาก จนแม้ร้านอาหารมืออาชีพก็ยังเลียนแบบโซนหนึ่ง คือพื้นที่เตรียมวัตถุดิบ หั่นผัก หมักเนื้อ และตวงส่วนผสมลงในถ้วยเล็กๆ โซนสองคือพื้นที่ทำอาหาร เตาอบเตาแก๊ส และงานที่เกี่ยวข้องกับความร้อนทั้งหมด จะอยู่ที่นี่ โซนสามคือพื้นที่พักและเก็บอาหาร ระบบนี้ช่วยป้องกันความวุ่นวายพื้นที่เตรียมที่สะอาดทำให้คุณสามารถหั่นผักต่อไปได้ ขณะที่อีกเมนูกำลังถูกปรุงพื้นที่ทำอาหารที่เป็นระเบียบ ช่วยหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเช่นปิดหัวเต้าผิด และพื้นที่เก็บที่พร้อมใช้งานช่วยให้อาหารร้อนถูกทำให้เย็น และเก็บอย่างเหมาะสม โดยไม่ถูกทิ้งไว้นานเกินไป วิธีนี้ใช้ง่ายและรับประกันว่าทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ห้ามการเก็บรักษาอาหาร คงความสดและปลอดภัยทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับระบบการเก็บรักษาอาหาร ที่ทำให้อาหารสดและปลอดภัย โรคที่เกิดจากอาหารทำให้ชาวอเมริกันนิกจากสุแปดแทมคน ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลทุกปี ซึ่งมักเกิดจากการเก็บอาหารไว้นานเกินไปในอุณหภูมิที่ไม่ปลอดภัย ชาวอามิชหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ ด้วยการจัดเก็บที่ยอดเยี่ยม ทุกภาชนะจะถูกติดป้ายระบุทั้งเนื้อหาและวันที่ทำเสร็จ ไม่มีการเดา ไม่มีการหวังว่าภาชนะลึกลับนั้นจะมีของกินได้ ป้ายต้องชัดเจนเขียนด้วยปากกาหมึกถาวรที่ไม่เลอะ ง่ายระบบหมุนเวียนช่วยให้อาหารเก่าถูกใช้ก่อน ในขณะที่อาหารใหม่ไม่ถูกลืมหลักการ first in first out ไม่ได้เกี่ยวกับความปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับคุณภาพด้วยซุป เมื่อวานนี้รสชาติดีกว่าซุปที่เก็บไว้หนึ่งสัปดาห์แซนด์วิชที่ทำจากขนมปังเมื่อวานสดใหม่ กว่าขนมปังที่นั่งรอมาห้าวัน เวลาอุ่นอาหาร คุณจะเลือกหยิบของที่เก่าที่สุดก่อน ภาชนะขนาดพอดี มือช่วยแก้ปัญหาการอุ่นอาหารในปริมาณมาก ภาชนะแยกชิ้นช่วยให้คุณอุ่น แค่สิ่งที่ต้องการลดการสูญเสีย มันสะดวกประหยัดเวลาและทำได้ง่าย เทคนิคการทำให้เย็นที่ถูกต้องช่วยป้องกันการเติบโตของแบคทีเรีย และรักษาคุณภาพอาหาร อาหารร้อนปริมาณมาก ต้องถูกทำให้เย็นอย่างรวดเร็ว เพื่อความปลอดภัยโซนอันตรายของการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย อยู่ระหว่าง สี่สิบ เกฟถึงหนัก สี่สิบ เกฟอาหารที่ถูกปอกแยกให้อยู่ในช่วงนี้นานเกิน สอง ชั่วโมง ไม่ปลอดภัยต่อการรับประทานการแบ่งอาหารปริมาณมากออกเป็นภาชนะเล็กๆ ช่วยให้อาหารเย็นเร็วขึ้น เนื่องจากมีพื้นที่ผิวสัมผัสอากาศมากขึ้น การทำให้เย็นเร็ว หมายถึงอาหารที่ปลอดภัยกว่าและมีเนื้อสัมผัสที่ดีกว่า เมื่ออุ่นอีกครั้ง อ่างน้ำแข็งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการทำให้อาหารเย็นลงเยอ่างรวดเร็ว เติมอ่างล้างจานหรือกะละมังใหญ่ด้วยน้ำแข็ง วางภาชนะลงในอ่างน้ำแล้ว คนเพื่อกระจายความร้อนอย่างสม่ำเสมอ เมื่ออุณหภูมิอาหารลดต่ำกว่า สี่สิบ ดีกรีเฟ ก็สามารถย้ายเข้าตู้เย็นได้ อย่างปลอดภัย หลีกเลี่ยงการนำอาหารร้อนใส่ตู้เย็นโดยตรง เพราะมันจะทำให้อุณหภูมิภายในทั้งหมดสูงขึ้น และทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไป การทำให้เย็นอย่างเธอ อุวิธีสะดวกง่ายต่อการทำ และรับประกันว่าอาหารจะสดและปลอดภัยสำหรับการบริโภคซกมาเธเร็วง่ายและไม่ต้องคิดให้ยุ่งยาก การเก็บอาหารที่ดีจะไม่มีประโยชน์เลย หากคุณไม่ได้เตรียมอาหารเช้าให้ถูกวิธี สมองต้องใช้เวลาราวสองชั่วโมง หลังจากตื่นนอนเพื่อฟื้นตัวเต็มที่นี่ จึงอธิบายได้ว่าทำไมการตัดสินใจในตอนเช้าถึงรู้สึกเหมือนกำลังแก้โจทย์คณิตศาสตร์ขณะใส่ถุงมืออบหนาวหน้า ชาวอามิชหลีกเลี่ยงปัญหานี้ด้วยการวางแผนอาหารเช้าในวันอาทิตย์ ตอนที่จิตใจยังปลอดโปรดโปร่งข้าวโอ๊ตแช่ข้ามคืน คือการปฏิวัติการเตรียมอาหารเช้า เพราะช่วยตัดความจำเป็นต้องทำอะไรในตอนเช้า ออกไปเท่าแก้วห้ามให้กับรสชาติที่ต่างกันทำให้คุณมีสัปดาห์ที่หลากหลายโดยไม่ต้องยุ่งยามเช้า สูตรพื้นฐานคือข้าวโอ๊ตและของเหลวในปริมาณเท่ากัน บวกกับรสชาติที่คุณเลือก โถหนึ่งอาจเป็นแอปเปิลซินนามอน อีกโถเป็นเนยถั่วกล้วย และอีกโถเป็นสตรอเบอรี่วานิลลาผสมข้าวโอ๊ตห้าถ้วยนมหรือโยเกิร์ตห้าถ้วยน้ำตาลหรือน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ และวัตถุดิบรสชาติที่คุณชอบเขย่าแช่เย็น แล้วคุณก็จะมีอาหารเช้าพร้อมทานห้ามื้อ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ไม่ต้องตัดสินใจไม่ต้องล้างจานตอนเช้าทั้งสะดวกง่าย และประหยัดเวลาการอบมัฟฟินเป็นชุด ช่วยเปลี่ยนเช้าที่วุ่นวายให้กลายเป็นกิจวัตรที่ราบรื่น การอบมัฟฟินนับสิบสี่ชิ้น ใช้ความพยายามไม่ต่างจากการอบหกชิ้น แต่ช่วยแก้ปัญหาอาหารเช้าได้ถึงสี่เท่า ลองทำรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต ชิปกล้วยนัทหรือแบบธรรมดาผสมหลายชุด ด้วยสูตรพื้นฐานเดียวกัน แล้วเพิ่มรสชาติที่ต่างกันเพื่อความหลากหลายแพ็คแช่ แข่งเป็นคู่สำหรับทั้งสัปดาห์สองชิ้นต่อคน คืออาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบแพ็คทันที หลังจากเย็นตัวแล้วนำไปแช่แข็งหยิบออกมาก่อนนอนหนึ่งชุด แล้วคุณจะมีมัฟฟินสดใหม่ตอนเช้า ไม่ต้องอุ่น และไม่ต้องรอให้ละลายการเตรียมโปรตีนสำหรับอาหารเช้าในปริมาณมาก ช่วยจัดการวิ่งวุ่นหาอะไรให้อิ่มในตอนเช้า ทอดเบคอนกรอบสองปอนด์สะเด็ดน้ำมัน แล้วเก็บในภาชนะไข่ คนที่ใส่ครีมเล็กน้อยทำให้ยังชุ่ม และเหมาะสำหรับอุ่นทีละมากไส้กรอกอาหารเช้าอบให้สุกทั่วกัน และแช่แข็งเป็นส่วนเดิมสำทั้งสัปดาห์ ไข่ต้มแข็ง คือโปรตีนพกพาที่เหมาะสำหรับอาหารเช้า อาหารกลางวันหรือของว่าง เริ่มด้วยน้ำเย็นต้มให้เดือดปิดไฟแล้วแช่ทิ้งไว้ สิบสอง นาที จากนั้นทำให้เย็นด้วยน้ำแข็งเพื่อหยุดการสุก และทำให้ปอกเปลือกง่ายขึ้น เจ็ดมื้อกลางวัน ความหลากหลายและการประหยัดมื้อกลางวันมีความท้าทายเฉพาะตัวที่ต้องการวิธีแก้ไขที่เหมาะสม การทำซุปสาวแบบในวันอาทิตย์ ช่วยแก้ปัญหามื้อกลางวันได้ทั้งสัปดาห์ แช่แข็งซุปสองแบบทันทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการต้องกินซุปเดิมสามวัน ติดกัน ซุป มักจะมีรสชาติดีกว่าในวันถัดไป จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเตรียมอาหารซุปไก่นูดเดนซุปเนื้อผัก และซุปถั่วแห้งให้รสชาติและเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันตลอดทั้งสัปดาห์ การทำซุปในปริมาณมาก ถูกกว่าการซื้อเซิร์ฟเดียวมาก ไก่หนึ่งตัว สามารถทำซุปได้พอสำหรับสองวัน และยังเหลือเนื้อไว้ ทำเมนูอื่นๆเพิ่มผักเส้นก๋วยเตี๋ยวข้าว หรือเครื่องปรุง คุณก็จะได้มื้อกลางวันที่อิ่มท้องในราคาต่ำกว่าสองดอลลาร์ต่อหนึ่งที่เทียบกับซุปชามละแปดดอลลาร์จากร้านอาหารวิธีนี้ประหยัดเงินได้อย่างมาก การแช่แข็งซุปต้องมีการวางแผน เพราะไม่ใช่วัตถุดิบทุกอย่างที่เหมาะสำหรับการแช่แข็งพาสต้าและมันฝรั่งจะเละเมื่อถูกแช่แข็งดังนั้น ชาวอามิชจะทำเฉพาะน้ำซุปพื้นฐานไว้ก่อน แล้วคอยเติมส่วนผสมตอนอุ่นซ้ำ แช่แข็งเฉพาะตัวทาน แล้วใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติม ภายหลังเพื่อคงความสดใหม่ การอบขนมปังใส่ก้อน ใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการอบเพียงก้อนเดียว แต่ช่วยให้มีขนมปังสำหรับทำแซนด์วิช ปรุงเป็นขนมปังปิ้ง หรือกินคู่กับซุปได้ตลอดทั้งสัปดาห์ กินหนึ่งก้อนแบบสดใหม่ หั่นที่เหลือแล้วแช่แข็งส่วนสลัดเป็นส่วนจริงขนมปังสดทำให้แซนด์วิชเนยถั่วกับแยมอร่อยกว่า ขนมปังซื้อจากร้านอย่างเห็นได้ชัด เลือกไส้แซนด์วิชสามแบบแบบแล้วทำพอสำหรับอัพรายวันสลัดไข่สลัดไก่และสลัดทูน่า ให้โปรตีนที่อิ่มท้องไก่หนึ่งตัว สามารถทำสลัดได้ถึง แปด ที่ไส้โฮมเมด ช่วยควบคุมคุณภาพใช้เกลือน้อยกว่าของสำเร็จรูป การเก็บรักษาที่ถูกวิธี ช่วยป้องกันขนมปังเปียก และทำให้แซนด์วิชสดได้นานหลายวันห่อแซนด์วิชแต่ละชิ้นด้วยพลาสติกแรปหรือฟอยล์ทันที หลังจากทำเสร็จชั้นกันความชื้นจะป้องกันไม่ให้ให้ให้น้ำจากไส้ซึมเข้าไปในขนมปัง การเตรียมมื้อกลางวันเพียงสัปดาห์ละครั้ง ในวันอาทิตย์ ช่วยกำจัดความรีบเร่งยามเช้า ความหลากหลายแบบหมุนเวียน ป้องกันความน่าเบื่อ วันจันทร์ซุปไก่นูดเดิลกับขนมปังสด วันอังคารแซนด์วิชสลัดทูน่า วันพุธซุปเนื้อผัก วันพฤหัสบดีสลัดไข่บนขนมปังปิ้ง ระบบนี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวที่ยุ่ง สะดวกประหยัด และหลากหลาย มื้อเย็น ยืดหยุ่นและเตรียมพร้อมมื้อเย็น ต้องการวิธีที่แตกต่างออกไปโดยอาศัยเวลาการทำอาหารที่นานกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย การเจ็บป่วยแขกที่มาโดยไม่คาดคิด หรือการเปลี่ยนตารางหน้าที่สุดท้าย สามารถทำให้แผนการพังได้ ชาวอามิชเตรียมล่วงหน้า เพื่อรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ ตู้แช่ที่เต็มไปด้วยอาหารเปรียบเสมือนกรมธรรม์ประกันเมื่อแผนมื้อเย็นล้มเหลวซุปที่ทำไว้ล่วงหน้า สามารถแช่แข็งได้นานหลายเดือนขนมปังที่ห่ออย่างถูกวิธียังคงความสดใหม่ได้นานหลายสัปดาห์ โปรตีนที่ปรุงสุกแล้ว เช่นมีตับอ่อนไก่หรือเนื้อวัวบด สามารถแช่แข็งได้ดี และละลายได้รวดเร็วในยามฉุกเฉิน วิกฤตแบบนี้มักเกิดขึ้นในเวลาที่คุณไม่พอ อ้อมที่สุด ทั้งสะดวกประหยัดและจัดการได้ง่าย การใช้ชีวิตเรียบง่าย มื้ออาหารอร่อย และการประหยัดระบบการทำอาหารของชาวอามิช ไม่ใช่เพียงการเตรียมอาหารเท่านั้น แต่มันคือกลยุทธ์เพื่อความสบายใจ การประหยัด และความสมดุลตลอดทั้งสัปดาห์วันเดียว เดียวของการเตรียมการอย่างมีสมาธิ มอบหกวันของมื้ออาหารที่ไร้ความยุ่งยากคืนเวลาที่มีค่ากลับคืนในกับครอบครัวของคุณ ดังนั้นหยุดการตัดสินใจ ยี่สิบเอ็ด มื้อในหนึ่งสัปดาห์ แล้วตัดสินใจเพียงครั้งเดียวก็พอ